สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับช่องโมเมครับ
เอา เอา
เรามาลุ้นน้องดาวครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าจะโอ้ย ซ้อมบอลครับ มาลุ้นน้องดาวครับ
มันถูกไหมน่ะมันถูกไหมน่ะเล็งบอลน่ะน่ะ
นี่
ว้า
สวัสดีทุกทุกท่านครับสวัสดีกับช่องโมเมครับ
เฮ้ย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 
มันอยากเขาแท้โยนมันสิเลย
เรามาลุ้นน้องดาวกันครับ
เฮ้ย
มันคืออยากเขาแท้เอาใกล้ๆเบิ้งพ่อใกล้ๆเบิ้ง
ตอนนี้เรามาให้กำลังใจน้องดาวนะครับ
โอ้บอคือเขาบอลมันมันบ่เด้งโอ้บอลมันแข็งบอลมัน
มาให้กำลังใจน้องดาว
อันนี้เนี่ย เฮ้ยเอาไกลๆนี่ละ
อืม
เจ็บ
ลูกบอลมันนิ่มค่ะบ่มีลูกแกนของน้องดาวกับ
เจ็บ
แตกมันละมูแท่งแตกมันละ
เอา เฮ็ดได้ได้ เฮ้ย
มาให้กำลังใจน้องดาว
เอาล้มกัน
โอ้ยเกือบ
โอ้ลูกนี้โด่งคือคือแล้วคือแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เกือบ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 ครับ
เอาลงไปกอดเกียร์ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้รางวัลก่อน
เออ
เอ้ยมันไปเครียดให้ยังนั่น
เครียดให้ลูก เครียดให้ห่วงสิจับมันฟาดถิ่มกันหน้ามึงเป็นอย่างมันจะมาเข่าว่าฉันว่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด เอาพ่อให้รางวัลนะมา
สู้ๆน้องดาว
มา
กำลังใจเพียบครับ
มา
ครับ
กำลังใจเพียบ
เดี๋ยวมา เอาหมุนมา
เกือบแล้วอีกนิดเดียวลูกเอาความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นเอา
เอาเจ็บ เจ็บ เจ็บมา เจ็บมาเฮ้ยเจ็บมา เจ็บมาก่อนเจ็บมาก่อน เอา ไปไปเลยตรงไป โอ้ยเจ็บเจ็บมาเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออ มันว่างตำแหน่งมาทันใด เอาไหมเจ็บ
วางโฟกัสไหมครับน้องดาวครับให้กำลังใจกับน้องดาวครับสวัสดีนะครับสวัสดี
เจ็บมาเจ็บเฮ้เฮ้เจ็บก่อน
โอ้แม่แม่ที่อัดฉีดอยู่มามา
เอา
วันทุกข้อเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โดงแล้วโดงแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
มันมันนิ่มแม้ที่เสือจะจับมึง
มือนี้เป็นเด็กเก็บบอลให้น้องดาวเด้อบัดนี้ ว้า
นี่ค่ะเด็กเก็บบอลนะคะเด็กเก็บบอลให้อ้วน
เจ็บ เจ็บเจ็บ
วันนี้เป็นเด็กเก็บบอลให้กับน้องดาวครับ
เอาทำไม่ได้เฮ้ย
วันทุกข้อเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบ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 
โอ้
ตึง ไกลแล้วไกลความจริงแล้วไกลความจริงแล้ว
เอา
โอ้คือแล้วดาวเป็นเด็กเก็บบอล
ดาวมันชอบบังคับอีตัวเนาะสร้างเนี่ย
ให้กำลังใจน้องดาวครับ
บังคับเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่ถือ
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับโอ้โหน้องดาวเกือบ
เอา เอาถอย
เป็นดาวซันโวครับ
เป็นชอบแบบเป็นช้างที่ไม่ชอบให้ใครบังคับไหมถ้าทำผมจะทำเอง
ดาวซันโวครับดาว
เอาจริงมาก๋วยเตี๋ยว
ดาวยิงสูงสุดครับ
มาเจ็บ
จับลูกบอลจับจับ
เออ อันนี้เป็นเด็กเก็บบอลให้น้องดาวครับมาถูกที่ถูกเวลาครับ
เอา
ถ้าเฮาเชียร์ไก่หลายเพิ่นบ่เตะ
เอา
เออวันทูข้อ
เฮาไหมค่ะเพิ่นอาย
ให้กำลังใจน้องดาวครับเข้าลูกนี้ครับวันทูเอ้ยเอ้ยนิดเดียวครับ
ว้ายเกือบแล้วเกือบแล้วน้อยเดียวถ้าโดงคนนั้นเข่าลูกโดงคนนั้นเข่าเอาไหม
เกือบครับเกือบครับ สู้ๆครับ นิดเดียวครับนิดเดียว
เอาเจ็บ
โอ้ยเตะตำโพดเอาโด่งๆแหม
เจ็บ
วันนี้เรามาให้กำลังใจน้องดาวครับสุดหล่อของเราครับ
เฮ้ยมาเจ็บเจ็บมาน่าน่าน่า
นั่นนั่นบ่ถือบ่ถือเร่งไหมพอซี่พอซี่ให้พอซี่ให้
วันจันทร์อังคาร เฮ้ย เฮ้ย let's go เอ้ย เอ้ย
โอ้ยเตะไปอย่างคน บอกว่าพอซี่ให้พอซี่ให้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อซีให้มึงให้เป็นตัวอย่าง
เอามา เดี๋ยวหายใจลึกๆก่อน
เจ้ามีแห้งก่อนเออ
เออมีแห้งก่อนมีแห้งก่อน ทำทำ
หนึ่งสองสามเตะเลยแม่ลูกอึ๊บเลยแม่
เอาเจ็บ
มันต้อง
อย่าเร่งโดนแหม
มันต้องมีสมาธิด้วยครับต้องมีสมาธิด้วยนะครับ
เจ็บมาเจ็บมา
นั่นนั่นเก็บก่อนอย่าเฝ้าเร่ง
เอานั่นเด้อเด้อเด้อ
เออ วันจันทร์อังคารวันทูคอ
เฮ้ย โอ้
โอ้
เออ
ย
ย
ไปทั่วเลยได้เป้าได้ดิ
โอ้เด็กตัวบอลด้วยก่อน
เร่งไปหยังคุณเร่งดีๆเร่งให้มันตรง
เอาไหมเอาไหมครับ
เอา
ลง
อ่าต้องใช้สมาธิครับ อ่า
เอาเจ็บ เจ็บมาเจ็บกันเจ็บ
น้องดาวเก่งแล้วครับน้องดาวของเราครับเก่งอยู่แล้วครับ
เจ็บมาเจ็บขึ้นมาก่อนเออเอา
วันจันทร์อังคารวันทูข้อเอ้
เออนี่
โอ้
ย
ควันเขียวนี่ควันเขียวนี่ควันเขียว
ยไปทั่วบ้านนี่
ควันเขียวเจ้าเป็นคนเก็บบอลให้ข่อยเป็นบอ
ไม่รู้เรื่องเลยเอ้ย
เออ
ควันเขียวเดี๋ยวข่อย
อ่ะ
เอา
จัด
เอ้ย
เจ็บไหม
ให้
มือนี้คือสิไม่แห้งเฮ้ยได้แลนออกกำลังกายเก็บลูกบอลให้น้องดาวดิมือนี้
เจ็บ
เจ็บดีๆแม่ลูกเร่งดีๆเออน่ะมันตรงเป้าเลยนั่นตรงเป้าแล้วยก
เอา เจ็บไหม
นี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ
ยกเตะดงๆเตะดงๆหนึ่งสองอึ๊บเตะดงๆ
ให้กำลังใจน้องดาวครับ โอ้โห
บอแมน
เกือบครับเกือบครับ โอ้ เอาไหม
รถมือที่เขาบ่เขาวุ่น
เขา
เจ็บ
ว่าหมดมือต้องเขาแหละ
เจ็บ
หนูเตะดงๆไหมลูกหนูเตะดงๆ
แต่ว่าคนกับเตะบ่เขาเอื้อนเลย
โอ้เอาแต่คนยัง ว่าจะง่ายบ่
เอา
อุ้ย
นั่นใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว
เนี่ยถ้าถ้ามันมีอันนั้นมันก็เข้าแล้วเนาะ
เออเฮา
ตรงแล้วเนาะ
มันยากแท้ๆเลยเนาะมันอยากลงสอง้
โอ
ถอย ถอยดาวถอย
ต้องให้ต่ำๆ
พี่ พี่นิสารัตบอกว่าเตะอัดควันเขียวเลยว่าสันว่า
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
วันจันทร์อังคารวันทุกข้อเฮ้ยเฮ้ยเออเออเร่งแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เร่งแล้วโอ้
โอ้โห
โอ้ยโด่งแล้วห้าน้อยเดียวเอาไหม
โหนิดเดียว โอ้โหนิดเดียวครับนิดเดียว นิดเดียวครับนิดเดียว
ฮัลโหลค่ะ
เอาเจ็บ
มีค่ะ
เจ็บ วัดทำไม่ได้วัด เฮ้ย
ให้กำลังใจน้องดาวครับ
เฮ้ย
วันจันทร์อังคารวันทุกข้ออีอาซันยะยีซัมโอ้โห
ค่ะ โอ้ยเกือบแล้วเกือบเข้าแล้ว
คือแล้วคือแล้ว
ลุ้นน้องดาวเตะ
เจ็บ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลูกบอล
เจ็บเจ็บไปเจ็บไป
เอาไหมเอาไหมคือแล้วคือแล้ว
เจ็บไปเจ็บ
ให้กำลังใจน้องดาวครับตอนนี้ก็กำลังให้กำลังใจน้องดาวครับสุดหล่อของเราครับ
ค่ะค่ะ
ฮึบ เล่นครับซุปตาครับดาวยิง
ยังทานไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
สูงสุดครับดาวซันโว
ดาวทันโว
ค่ะ
ดาวยิงสูงสุด
จาก
โอ้ย
จากพี่อะไรคะ เตือนใจนะคะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็บมา เจ็บมา
เดี๋ยวหนูลงชื่อไว้นะ
โอ
เจ็บ
้
คะ
โอเคครับ
เจ็บ
เกือบครับเกือบ
เอาเจ็บมา
เอาไหมเอาไหมน้องดาว
เอา
โอ้กำลังใจมาทยอยมาแล้วลูกพี่เตือนใจมาแล้วเอาแม่เตือนใจมาแล้วเอาสอง
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ยตรงเป้าแต่ว่ามันเบาไปหนูตั้งลำใหม่ได้ไหม
เอาไปมาต้องยกขาแห้งมาต้องยกตีขาแห้งเจ็บถอย
อืม
เตือนใจ
ถอยเจ็บ
แม่แป้งสองดาวสองเป็นสี่ตะกร้า
เออ เอาให้มันต้องตรงอ่ะเห็นตรงตรงมัน
เอาหนึ่งสองสาม
วันนี้ให้กำลังใจน้องดาวครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ ยผิดด้วยเดียวเอาไหมโดงแล้วโดงแล้วลูกโดงแล้วใกล้ความจริงเข้ามาทุกที่แล้วใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
นิดเดียวครับ เอาไหมละเอาไหม นี่เด้อนี่ตะกาอยู่นี่เด้อนี่
แม่แม่เอฟ ซี บ่เป็นอันทำงานแล้วรุ่นลูกไส้
อ่าเอาตะกาหมกไปนี่อ่านี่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 มันเข้านี่เด้อนี่ดาวนี่
เอา เออ
เออเออเก็บวันนี้อ๋อเห็นแล้วบอยเขาเด้
เจ็บ เจ็บ
เอาเอาของกินไปว่างไว้นั้น
อเขาเด้อ วันทูข้อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยไปทั่วไป
ว้าย
ถึงฟ้าน้ำพองกิน
ควรเจียวลองเบิ้งลองเอาของกินไว้นั่นเบิ้ง
เจ็บ
ฮะ
ลองเอาของกินไว้นั่นเบิ้งให้เขาเร่งนะเออเอา
เจ็บ
เอา
เพราะว่าเขาช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
โอ๊ย
นิดเดียวนิดเดียว ดาวดาว
ดีเด้อดีเด้อ
ไก่เคียงแล้วอ้วนไก่เคียงแล้ว
โอ้ย โอ้ย
นี่ดาวนี่นี่คืออะไรนี่ของกินนะนี่ไอ้หนูน้อยเจ้าหนูน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บ
เจ้าหนูน้อยของกินนะลูกเจ้าหนูน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 ดาวดาว
เฮ้ย
จุกลู
เฮ้ย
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 เอ
โอ้
อ
เขาเป้าเพื่อนเขียว ว่าเขาโก้แต่เขาเป้า
ไปว่าเจ้าไป
โอ้ ย
ไปว่าเจ้าไปเป็น ไปว่าเจ้าไปเป็นเป้าดีกว่าไป
ว่า
โอ้ย
ว่าจะเป็นเป้าเหรอ
ไม่เข้าประตูนะคะแต่ว่า
เออ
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 เข้าเป้าควานเขียวเลยเมื่อกี้
ว่า ว่าเจ้ายืนเป็นเป้าดีกว่าอยู่นั่นล่ะ
เออเดี๋ยวจะเป็นเป้าครับตอนนี้
มันติดแม่นบ่
เอาไหมเอาไหม
เออ
เดี๋ยวจะเป็นเป้าน้องดาวครับ
เจ้าต้องอยู่มองหลังห่วงยางถึกแล้วที่เจียว
เออเจ็บ
อ่ะ
เออเจ้ายืนอยู่นั่นล่ะเออเจ็บเออ
อ่ะ จุกรูจุกรู
เออให้เป็นเป้าให้ดาว
เอาวัสโกเฮ้ย
เฮ้ย เออเดี๋ยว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 เจ็บไหมเจ็บ เออเฮ้ย
หนึ่งสองวันทูข้อเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แม่ทำไมตั้งลำโดนโพด
มันงางไปจะงางเนี่ยงางอุบาทเบียร์แท้ขาเจ็บไหม เจ็บเออ
เอาหนึ่งสองเฮ้ย
เฮ้ยมา
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
โอ้
อย่าถือควนเขียวประกาศเตะ
ย
เอาไปไปตัวจะเป็นงางทักแต่ขาได้ไหม เอาไปเจ็บ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้ให้กำลังใจน้องดาวครับตอนนี้
โอ้
ดาวยิงสูงสุดครับอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสอง ฮึบเออเขาอะไรมาดิเขา
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮึบ
อุ้ยคืองางทักเด็
เล่ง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 ครับตอนนี้กำลังเล่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เล่งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอ้ยโอ้
โอ้ตรงอยู่แต่ว่าคอยเอาไหม
ย
โมแมนดอกงางแห้งโพด
งางงางเลยเสียหลัก
งางกิน
นี่นี่ดาวดาวดาว
แน่แน่ผุดเห็นบ่นี่เอ้ยดังนี่
แน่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 
พูดพูดผุดเห็นบ่เจ็บ
นี่เห็นบ่มเขานี่บ่
เออเอา
อ่ะ อ่ะ
เอาไปเลยไปเลย
วันทูข้อ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
เออ เอ้
เฮ้ย
ยโอ้แรงครับลูกนี้แรงมากเลยครับโอ้โห
แล้วนั่งกลาง
อันนี้ยกขามาตั้งแต่สุรินทร์พุ่น
เดี๋ยวเบิ้ง
ข้ามที่ฮอดบ้านตา
โอ
ดาว
้ย
จานแห้งกับเมดตัว
เดี๋ยวความเขียวขอเล่งเบิ้งสิเขาบอกเอาเอาแค่คนนี่
เออมึงเอาลองเอาลองลองก๋วยเตี๋ยวมึงเอาหน่อย
อ่ะ
ควานเขียวเตะนะคะนี่ควานเขียวเตะนะคะ
เอา
มันดูมันง่ายมันง่ายเลยดาวนี่
เอา มันก็บ่ง่ายแล้ว
โอ้
เออ
ยตะกร้าผลไม้ลูกไก่กองดง
ไปวันบ่เขา แต่คนก็ยัง
มันเขาจะได้
บ่แต่คนก็ยังยากพอแห้งนี่
บอกว่าลองหาวิธีเอากล้วยมัดเบิ้งพอ
จะมาเป็นลูกเดียวกับเขาเนาะ
ฮะ
เอากล้วยมัดใส่ห่วงยางหอยเอาต้นลงเบิ้ง
อ๋อ
โอ้
มันจะวัดเขาเองเนาะ
มา จังหวะมันเองจังหวะมันเขาเองเนาะ แต่คนก็ยังเตะยากนะ
บ้าบ้าผมเนี่ยเห็นตะกร้ากล้วยนั่นอยู่นะอยู่หมองนั้นน่ะมันคือว่าเขาจักเทียวะ
ฮะ มาเนี่ย
อ่ะดาวเอา
เห็นบ่
มันคือ
ไหมนี่
ที่เกี่ยว
ว่าเขาจักเทียวะ
ฮะแต่คนก็เขายากอยู่เลยเนาะ
นี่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 
เจ็บ
นี่บอนี่เอาเตะแซลงเลยนี่ดาว
เห็นไหม เฮ้ยเอาเนี่ยเฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยฮึบเฮ้ยฮึบเฮ้ยเฮ้ย
ให้กำลังใจน้องดาวหนึ่งสอง
เฮ้ย โอ้ย
ลีลาเกินลีลาเกิน
เอา
โอ
โอ้ย
อย่าเกินแล้วตัวเว้ย
้ ตอนนี้มาให้กำลังใจน้องดาวโอ้โห
เอาเอา
หนึ่งสอง ให้กำลังใจน้องดาวครับเตะบอลให้เข้านี่ครับโอ้โ
เฮ้ย
โอ้เตะมาหาแม่
ห
นะ เอาไหมโอ้นั่น
นี่ครับน้องดาวน้องดาว
ลงเก็บไปให้น้อง
ว่าละว่าแม่
เดี๋ยวอีกหาเทื่อ
เด็กหาเจีย
เออ
โอ้
อีกห้าครั้งครับ
อาเจ็บ
เอาเอาเอา
อ่าขอเวลาขอโอกาสอีกห้าครั้งครับน้องดาวว่า
เอา นี่เจ็บบ่ต้องยกขาแห้ง
ขอโอกาสห้าครั้งครับ
ยกค่อยๆลูกยกค่อยๆ
ยกค่อยๆยกค่อยๆยกค่อยๆบ่ต้องยกแห้ง เออบ่ต้องยกแห้งนี่เจ็บไหม
หนึ่งสอง ให้กำลังใจน้องดาว
เอาเอา เฮ้เฮ้ เจ็บไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนั่นเห็นบ่พอไว้ยก
โอ้โห
อะไรก็ยกท่าขาสูงผดไว้
ขาแห้ง เอาไหมเจ็บ
ท่าเยอะผดไว้เนาะ
เอา เจ็บไหม
กินหลายแล้วอิ่ม
ลีลาไปเอาเอา
<laughs>
เอาซื้อซื้อนี่
เออเออ
ซื้อนี่
เออ
ซื้อนี่เฮ้ยเตะ
เออ
เน่เน่เน่เจ็บไหมเจ็บก่อนเฮ้ยเตะไปหุ่นเตะไปข้างหน้าไปเตะ เฮ้ย
ดาวยิงสูงสุดหนึ่งสอง
เฮ้ย
เออ
มันเตะบ่ถึก
ถึกครับเป็นยังบ่ถึกบนนั่น
มันบ่ถึกบ่ยก
อ่าพักยกพักยกก่อนพักยกก่อน
โอ
พักยกก่อ้นกินผลไม้ก่อน
มันมันบอลมันนุ่มๆไง
นี่ครับ ครับบนนิ่ม
นี่
ก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวครับ ขอบคุณ นี่ ก็เป็นกำลังใจให้น้องดาวครับ
เดี๋ยวจะกล้าแม่เจ็บมั้ง
ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
เอา
เอามา
subscribe
กับตามมาเอา
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจของเราครับ
เฮ้ ไปเฮ้ อัดมันเลยมาเฮ้
ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
พี่หลงก็มายืนอยู่กลางประตูพอดี
อืมให้กำลังใจน้องดาวเอา
เห็นพี่หลงบ่เอาพี่หลง
สุดท้ายน้องดาว น้องดาวสุดท้ายครับ
เฮ้ย
สุดท้าย
เฮ้ย
เออเออขอบคุณนะครับ
ใจหายกับตัวนี้เลย
ใจหายเด้เอาพักยกกินก่อน
สวัสดีครับ